ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซูชิโร่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดจองคิวนะครับ ตอนนี้ผมมาประมาณสักบ่ายสาม คิวเนี่ยรอประมาณสักเขาบอก3 ชั่วโมงนะครับถึงได้ทาน ก็เดี๋ยวรอแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับซูชิโร่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7
Application no. Yeah, we will call back.
เมื่อกี้สั่งกับข้าวเสร็จนะครับ มากินรองท้องเพราะว่าเขาให้รอ3 ชั่วโมงใช่ไหม ร้านซูชิโทรมาผ่านไป15 นาที บอกได้คิวแล้ว ก็กินไปนิดเดียวนะครับ เพราะว่าผมกินเยอะวันเนี้ย ทีเนี้ยมันจะตัดสินได้แล้วว่าซูชิเนี่ยมันอร่อยจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาด้วยตอนเวลาเราหิวเนี่ย เวลาหิวเนี่ยกินอะไรมันก็อร่อยถูกป่ะแต่เนี้ยพอเรากินรองท้องไปแล้วอะเดี๋ยวรู้เลยว่าสมคำล่ำลือหรือเปล่าแต่ผมบอกนะผมโชคดีมากวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ มาตอนบ่ายสามบ่าย 3:20ได้กินละ เช็คบิลละเดี๋ยวขึ้นไปลุยกันเดี๋ยวดูบรรยากาศนะว่าเป็นไง เนี่ยเมื่อกี้พี่โทร
มีพนักงานโทรแล้วนะคะรบกวนอุณหภูมิก่อนนะคะ
อันนี้ต้องส่งยังไง
ได้นะคะได้เลยค่ะ
มาดูกันว่าเป็นยังไง ผมได้ข่าวว่าโชคดีมากนะพูด
20 นาทีเองเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
นี่นะครับ
สวัสดีครับ กี่ท่านครับสองครับสองท่านนะครับ ขออนุญาตครับตัวนี้จะเป็นบัตร payment นะครับนำไว้ให้น้องพนักงานตอนเรียกคิดเงินที่โต๊ะนะครับ
ครับ
โต๊ะที่45สองท่านครับ
ต้อนรับเหมือนญี่ปุ่นเลย สวัสดีครับ โล่งๆเลยนะครับวันนี้โล่งๆเลย นี่อ่ะ วันนี้คนน้อยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะว่ามันช่วงโควิดด้วยค่ะ
ปกตินี่คือเต็มหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด10 โมงเช้าก็ปิด3 ทุ่มค่ะตามเวลาที่เขากำหนด
อ๋อครับ
ขออนุญาตนะคะ ซูชิโร่ยินดีต้อนรับนะคะคุณลูกค้าเคยมาทานอาหารร้านเราหรือยังคะ
ครับ ไม่เคยครับ
ขออนุญาตแนะนำวิธีการสั่งอาหารนะคะ
ครับ
ทางร้านเราจะเป็นซูชิสองสายพานสายพานด้านล่างคุณลูกค้าสามารถหยิบตามอัธยาศัยได้เลย
ครับ
ส่วนสายพานด้านบนจะเป็นออเดอร์ที่คุณลูกค้ากดสั่งผ่านหน้าจอนะคะหนึ่งครั้งสามารถสั่งสูงสุดได้แค่4ออเดอร์
อ๋อ ครับ
ถ้าออเดอร์ลูกค้ามาแล้วรบกวนคุณลูกค้าหยิบลงมาจากสายพานด้านล่างนะคะเพราะไม่เช่นนั้นออเดอร์ถัดไปจะไม่สามารถมาส่งให้ได้นะคะ
ครับ
ส่วนเมนูเครื่องดื่มหรือว่า refill สามารถกดสั่งที่หน้าจอได้เลยเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานมาเสิร์ฟให้นะคะ
ครับ
ถ้าต้องการให้พนักงานหรือว่าเช็คบิลให้กดปุ่มสีเหลืองที่หน้าจอนะคะ
ครับ
ระวังน้ำร้อนลวกด้วยนะคะขออนุญาต
อันนี้คือชาเขียว
ใช่ค่ะผงชาเขียวค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็ขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นนะคะจะเป็นโอโทโร่ค่ะ
ครับแล้วอันไหนเป็นน้ำจิ้มซูชิครับ
อันนี้จะเป็น โชยุซอสหวานขิงดองค่ะ
อ๋ออันนี้คือซูชิ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ก็จิ้มซูชิได้ค่ะแล้วแต่ชอบแต่อันนี้มันจะเป็นซอสหวานจะออกหวานๆหน่อย
อ๋อไม่เคยกินเลยครับอ๋อโอเคครับพี่
แล้วก็ขิงดองนะคะ
ขอบคุณครับ
เชิญตามสบายนะคะ
ครับ ผมจะเล่าความ โจ๊กของผมตอนที่ผมไปญี่ปุ่นให้ฟังนะคือ ด้วยความที่เมืองไทยอ่ะเขามีวาซาบิให้แบบเป็นตักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนผมไปญี่ปุ่นครั้งแรกอ่ะเขาก็มีถ้วยอย่างงี้ให้แหละแต่ด้วยความที่เราไม่รู้เขาก็มีถ้วย น้ำจิ้มใช่ป่ะนี่เลยผมก็เอาอันนี้เลย นี่ นี่ตอนแรกผมนึกว่าผงวาซาบิไอ้เหี้ยคือ ชาเขียวนะครับเนี่ยใส่ลงไป
พอแล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำร้อนนี่ให้ใส่อย่างนี้ อ๋อ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมนึกภาพดิ ตอนแรกนี่แบบผมเอาไปใส่นี่แล้วก็ใส่ เนี่ยโชยุเนี่ยโคตรขำตัวเองเลย ก็นี่นะครับเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาเทสดูนะครับว่าอะไรเป็นยังไงส่วน วาซาบิเนี่ยเขาก็จะมีให้มาอย่างนี้ นี่ เอ้ยนี่ที่อะไรวะเนี่ย
เอามาสอง
อ๋อนี่เป็นเกลือ
วาซาบิ
อันนี้คือวาซาบิ นี่ อ๋อโอเค ลุย ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมาเทสดูนะครับเป็นยังไงบ้าง มีให้เลือกนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษ เมนูแนะนำตามช่วงเวลาอะไรพวกเนี้ย ลองก่อนเอาเมนูแนะนำตามช่วงเวลา
โอโทโร่เนี่ย
อ๋อโอโทโร่ ไม่เอาเพราะว่าเราหยิบมาแล้วนะครับอยู่นี่ นิกิริ อ๋อมันก็เป็นสั่งอย่างนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดใครขี้เกียจรอบนสายพานนะก็สั่งในนี้ได้เลย พวกโล ซุปโอราเมงก็มีนะครับทานเล่น เนี่ยพวกทานเล่นยังไงต้องสั่งในนี้อยู่แล้วเพราะว่าบนนี้มีแต่ซูชินะครับ เครื่องดื่มของหวาน เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมสั่งอะไรบ้างแต่ผมบอกเลยว่า คร่าวๆที่ดูเนี่ย ราคาไม่ได้แพงนะครับราคาโอเคเลย จริงๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าบรรยากาศการกินเป็นไงแล้วก็รีวิวรสชาตินะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนหลังเนี่ย จะบาดเจ็บเท่าไหร่กับมื้อนี้ร้านดังนะครับซูชิโร่ที่เพิ่งมาเปิดเซ็นทรัลเวิลด์มาดูกัน นี่นะครับมันก็จะมีประวัติการสั่งนะว่ามีอะไรบ้าง
อีกสักครู่จะมาแล้วทางสายพานด้านบน
นี่มาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วจ้ะ
เขาบอกว่าต้องเอาลงก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่กลับนะครับ
เอาลง นางกลับไหม
เดี๋ยวน่าจะกลับเองแหละ
อ๋อมันเขาก็จะได้ส่งมาเองไง <laughs> นี่ไง โอ้ยไปแล้ว กินชิมสิคะชิม เหมือนที่ญี่ปุ่นไหมอ่ะ เธอซุปแล้วมาแล้วเนี่ย เธอหยิบซุปหน่อย หยิบซุปให้หน่อย ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนน้ำนะครับ refill เนี่ยเขาจะเอาเป็นแก้วมาอย่างนี้ให้แล้วเราก็ไปตักเองใช่ไหมพี่ แต่เราต้องกดสั่งในนี้ไปก่อนนะครับไม่งั้นเขาก็จะไม่เอามาให้นะครับ
ใช่
มาโอ้นี้ก็มาแล้ว
เอามาอีก
มารัวๆนี่เยอะมากเลยนะครับเนี่ยดูมีไข่หวานอะไรมั่วซั่วไปหมดมาเดี๋ยวผมชิมที่เขาเป็น signature ที่นี่แล้วกัน แล้วเวลากินเนี่ยผมค่อนข้างใส่วาซาบิเยอะนะครับ จานทองแพงที่สุด จานทอง อร่อย อร่อยมาก
<laughs>
นะต่อไปจานแดงเอา คนญี่ปุ่นเขาบอกเวลากินเนี่ยต้องเอาด้านนี้นะครับแต่เราเป็นคนไทย ข้าวจิ้มอร่อยกว่า ยอด ยอดมาก ซุปเนี่ยเป็นที่ล็อกมาอย่างดีเลย น่ารักเชียว เฮ้ย
ทำดีๆ
นี่ซุปหอยลาย
ซุปหอยลายนะคะ หอยตลับ
หอยตลับ
มิโซะ
หอมมาก แล้วพวกนี้ดีนะเขาก็จะมี บอกว่าอันนี้มันคืออะไรคืออะไรพวกนี้น่าสนใจปลาหมึกกล้วยทั้งตัวดู เป็นตัวอย่างนี้เลย ชิมนี่ กลิ่นแม่งโคตรปลาหมึก ปลาหมึกอย่าหยิบ
มันเหนียวใช่ไหม
ข้าวด้วย
อืมเธอต้องปลาหมึกธรรมดาเธอ
จำไว้ปลาหมึกกล้วยทั้งตัวอย่าหยิบ
ต้องปลาหมึกสี่เหลี่ยมธรรมดา อืม
โอเคครับ
อืม
อ่ะต่อไปเป็นปลาไหลนะครับ จานทองเลยคัดพิเศษ ปลาไหลดีมาก ปลาไหลนี่คือที่สุด เทมปุระนะครับ เดี๋ยวผมงงอยู่ว่าเทมปุระเขาไม่มีน้ำจิ้มให้
เอา return ฝา return ฝาดิ
อ่ะ return ฝามาแล้วนะครับ นี่ return อยู่นี้นะครับปึ๊บ เดี๋ยวผมข้องใจก่อนว่าไอเทมปุระเนี่ยเขาไม่มีน้ำมาให้ เดี๋ยวดูก่อน
ถามพนักงานเลย
โทษนะจ๊ะพี่ครับไอเทมปุระนี่เขาไม่มีน้ำให้ใช่ไหม อ๋อโอเคครับอ๋อเดี๋ยวน้ำเข้ามาแยกนะครับนึกว่าไม่มีให้ อันนี้ไข่เลยไม่รู้อ่ะ อยากหยิบแบบงงๆ
น่าจะเป็นทูน่า
ครีมนี่มันก็ไม่ครีมหรอกช่างแม่ง
มายองเนส
โต๊ะ44เช็คบิลค่ะ
รสชาติงงๆ
มันดิบไง เธอสั่งไข่ตุ๋นเหรอ
ไม่
ไปเลย
หวาน คุณชูโทโร่นี่ผมชอบมาก ชูโทโร่ ชูโทโร่เนี่ยก็คือทูน่านะครับแต่มันน้อยกว่าโอโทโร่ แต่ถ้าเกิดอากามิเนี่ยมันจะไม่มีมันเลย เป็นปลาทูน่าเหมือนกันทูน่าคืออากามิชูโทโร่โอโทโร่ อันนี้คือชูโทโร่มันน้อยกว่า
เป็นไงมั่ง เหมือนญี่ปุ่นไหม
เหมือน
อืม
แต่ขาดอย่างเดียว ต้องกินกับเบียร์นะครับผมบอกเลย
เออ
คิรินหรือว่าอาซาฮีอย่างเงี้ยพูดเลย โอเคเดี๋ยวให้มนุษย์เมียกินก่อนนะครับมนุษย์เมียเป็นตากล้องเดี๋ยวโดนบวยซะ ก็คือซูชิเนี่ยคร่าวๆเนี่ยเต็ม10นะผมให้ 8.5 ราคา มันสมราคา แล้วก็ต่อไปเทมปุระเนี่ยผมบอกเลยเทมปุระเนี่ยพอเราสั่งแล้วเสร็จเนี่ย เดี๋ยวต้องรอนะเขาถึงจะเอามาให้นะไม่ใช่ใครใจร้อนมาถึงแบบเอ้ยไม่มีน้ำมาให้เขาให้กินอย่างนี้บอกว่าเปล่านะครับ รอก่อนเดี๋ยวเขาเอามาให้อ่ะ หอยเชลล์ก่อนนะครับ เทมปุระไม่ work อย่างแรง
เขาดูสีเขาก็รู้แล้วอ่ะมันต้องขาวกว่านี้
เทมปุระไม่ work นะครับ
มันชุบ ชุบเยอะไป
ลองผักก่อน
อืม
ให้โอกาสฟักทองนี่คือหวานอยู่แล้วนะ
ไม่อันนี้มันร้านซูชิก็คือซูชิต้องมุ่งหน้าที่ซูชิ
ต่อไปเลยนะครับ
อืม
โอเค ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นแบบที่ผมบอกนะทูน่าเหมือนกันแต่เป็นอากามิอากามินี่คือจะไม่มีมันเลย จะเป็น ที่คนญี่ปุ่นชอบมาก จำไว้นะอากามิไม่มีมันเลยชูโทโร่มันขึ้นมาหน่อยโอโทโร่คือมันมากนะครับ เอางี้อร่อยมาก
เธอถ้ามาอีกเอาอันหนึ่ง หยิบให้อันหนึ่ง
จบแล้วนะครับ มาดูเศษซากแห่งความฝันนะครับ ก็ผมบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยภรรยาผมเพิ่ง เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าจริงๆร้านซูชิแบบนี้เนี่ยในที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันคือร้านซูชิ100 เยนนะครับก็คือแบบซูชิแบบ ให้แบบนักเรียนคนทำงานอะไรมากินเหล้าเอ้ยไม่ใช่มากินกันตอนเย็นแล้วก็มาสังสรรค์กันกินเบียร์นิดหน่อยนะครับก็คือ100 เยนเนี่ยของเขาก็จะประมาณ30 บาท ที30ก็อาจจะ28อะไรไม่เป็นไรแต่ที่นี่เนี่ยมันก็ตกประมาณ40 บาทอะไรเงี้ยเนี่ยอันไหนอร่อยอร่อยหน่อยก็ดีๆหน่อยก็120เนี่ยเห็นป่ะมันจะ100 เยนป่ะ100 เยน100 เยน เนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับก็ สำหรับตัวผมเนี่ยแบบที่บอกไปตอนกลางๆคลิปเนาะเต็ม10ผมให้8 8แล้วกันไม่ 8.5 เพราะว่า มันก็สมกับรสชาติสมกับราคานะครับเพราะว่าแน่นอนว่าการที่ใครคิดว่าที่นี่เนี่ยคิวยาวแล้วแบบว่ารสชาติมันจะเหมือนร้านที่แบบว่าปลาโอโทโร่คำละ400 บาทเนี่ยมันสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับก็ตามเกรดราคานะครับก็ ยังไงใครที่ยังไม่ได้มาลองเนี่ยก็มาลองได้นะครับก็สนุกดีเป็นบรรยากาศแบบใหม่แล้วสำหรับใครที่ไม่เคยกินที่ญี่ปุ่นนะที่เป็นสายพานแบบนี้กดสั่งแบบนี้อะไรเงี้ย ซูชิโร่นะครับก็ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยคิว ไม่เยอะนะครับวันนี้รอแป๊บเดียว ลองมาดูนะครับแต่บอกเลยว่า พยายามอย่า มากินแบบมีความสุขดีกว่าอย่าคาดหวังรสชาติมากเพราะว่ามันตามราคานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเช็คบิลละ ก็นี่ เรียกบิลเช็คพนักงาน ใช่ปิ้ว นี่เขาจะบอกนะครับแล้วเดี๋ยวต้องเอาใบนี้ไปให้เขา แล้วก็อย่าลืม ช่วงนี้โควิดเนี่ยพวกเนี้ย ล้างมือบ่อยๆ นี่พี่พนักงานมาแล้ว
ขออนุญาตนะคะลูกค้ารับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีจ้า
คิดเงินเลยนะคะขออนุญาตรับใบ
ครับ
payment card ด้วยนะคะ
ครับผม
ยอดชำระเงินของลูกค้าจะเป็น 1,364 บาทนะคะ
ครับ
นำใบ payment card นี้ชำระที่แคชเชียร์ด้านหน้าได้เลยนะคะ
ครับผมครับ
ซูชิโร่ขอบคุณค่ะกันนะเชิญใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับ
โต๊ะ40
ก็นี่นะครับแบบที่บอกเห็นไหมนี่กินแบบเต็มข้อนะแบบจุกจุกมากๆเลยก็1,300สองคนกับ มนุษย์เมียก็คนละ600 600กว่าบาท ก็เนี่ยเป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่ค่อยชอบทานร้านบุฟเฟ่ต์นะเพราะว่าการที่เราได้มากิน à la carte เนี่ยเราเลือกได้ราคามันไม่ต่างกันหรอกเชื่อผมแต่เราได้กินของที่ดีกว่าเราเลือกคุณภาพอาหารที่เข้าร่างกายได้ดีกว่าครับแนะนำพยายามถ้าเกิดออกกำลังกายแล้วไม่อยากหุ่นพังอย่าเข้าบุฟเฟ่ต์เชื่อผมมากิน à la carte ของดีกว่า เลือกกินได้เยอะกว่าแล้วก็อร่อยกว่านะครับโอเควันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ สนใจ จะให้ผม train นะครับ จะเป็นทั้ง train ออนไลน์ train ทั้ง ส่วนบุคคลนะครับ ผมเนี่ยมียิม private อยู่ที่เกษตรนวมินทร์ตมที่ 60 นะครับ สนใจติดต่อด้านล่างได้ที่ Line @studioaloha นี้นะครับ ส่วนใครที่จะติดต่องานให้ไปถ่ายรีวิว ถ่ายโฆษณา ถ่ายอะไรได้หมดเลยนะครับ ติดต่อที่ Line @studioaloha เหมือนกันนะครับ รับนะครับ เพราะช่วงนี้ร้อนเงินนะครับ รับทุกงานนะครับ <laughs> ยกเว้นงานที่เป็นแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรอะโป๊อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ ไม่รับนะครับ เอาที่แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อยู่ในศีลธรรมอันดีนะครับวันนี้หัวไข่ขอบคุณมากนะครับ ใครชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม ก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับวิตามินอโลฮาของผมนะครับ เป็นวิตามินเม็ดฟู่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับ ผลิตที่ประเทศเยอรมนีจริงๆนะครับ แล้วก็รสชาติ อร่อยนะเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ ก็สำหรับใครที่พักผ่อนน้อยนะครับ ออกกำลังกายหนักนะครับ วิตามินก็ช่วย recovery กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณให้กลับมาดีเป็นปกตินะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยพวกโรคร้ายแรงต่างๆเนี่ย มันระบาด ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสำคัญมากนะครับ ก็เนี่ยมิลลิกรัมสูงมากนะครับ มีทั้ง C B รวมนะครับไบโอตินแมกนีเซียมนะครับ นี่สนใจสั่งได้แล้วบอกเลยว่ามันต่างกับแบบที่เป็นหลอดคือของผมเนี่ยใน 1 กล่องเนี่ยมี 15 เม็ด จะแยกมาเป็นซองแบบนี้นะครับเหมือนถุงยางใช่ไหมไม่ต้องแซวผมตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่ามันพกพาไปไหนสะดวกนะครับอย่างสมมติวันนี้ผมไปต่างจังหวัด2วันเนี่ยเจอแดดเจออะไรเนี่ยพกไป 2 เม็ดจบนะครับ ก็วิธีทานก็ทานหลังอาหารนะครับ หรือใครที่อ่อนเพลียก็สามารถทานได้เลยนะครับวันละ1เม็ดจบเลยฝากไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวใส่ไลน์แอดไว้ให้